เมนูเช้านี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ไก่ย่างเนาะจ้ะ กล่องข้าวกล่องใหญ่ใหญ่แต่ข้าวบ่หลาย นี่ล่ะจ้า กับข้าวข้อย ไก่ย่างกับปิ้งตับไก่เนาะจ้ะ โอ้ย แมงวันก็หลายจ้ะ จั่งซี้ล่ะจ้า ช่วงนี้มะม่วงเนาะจ้ะ มะม่วงก็เลยจะมีแมงวันจ้ะ กินข้าวก่อนจ้า นี่อีกเนาะจ้ะ อันเฮ็ดพริกนี่ก็จะบ่ใส่ปลาร้าคือเขาดอกจ้ะ ใส่น้ำ น้ำปลาจ้ะ บ่ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ กินข้าวจำเบ๊ะจำเบ๊ะเลยนะจ๊ะ นี่แจ่ว อืม กับข้าวเช้าก็แซ่บ ไก่ย่างบ่แม่นไก่เจ้าของดอกจ้ะ ซื้ออยู่ตลาดนะจ้ะ นี่กล่องข้าวใหญ่ๆ แต่ข้าวไม่เยอะ เพราะว่ากินไม่เยอะ <laughs> คนอยู่ป่าก็กินส่ำนี้ก็พอแล้วนะจ๊ะ กินแล้วไปหาทำงานนะจ๊ะ กินแล้วก็ไปเข้าวัดทำงาน โอ้ย แมงวันหลาย ก็ต้องไล่เอานะจ๊ะ ไล่แมงวัน ก่อนจะได้กินข้าวแต่ละครั้งก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ ชีวิตบ้านนาเรา กินส่ำนี้ก็อิ่มละจ้า กินบ่หลายดอกจ้ะ กินแค่อิ่มเนาะจ้ะ ไก่ย่าง โอ้ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ อุ้ย เป็นตาแซ่บคักจ้ะ โอ้ย แมงวันเจ้าอย่ามากินก่อนข้อยเดะ กับข้าวข้อยแฮ่งแต่น้อย เจ้ามากินก็หมดเท่านั้นแหล้ว <laughs> ผัดไปผัดมาก็สิเฮ็ดพริกเจ้าของเหี่ยล่ะจ้ะ ฟังเสียงนกพร้อมนะจ้ะ เข้าบรรยากาศ ก็กินข้าวก่อนจ้ะบัดนี้ เสียงพัดลมด้วย กินข้าวก่อนจ้า